านสองร้อยสามกิโล ไปงานสองร้อยเจ็ดกิโล
<laughs>
แล้วจากบ้านไปงานแปดสิบโลก็เลยโอ้
เออ กลับไปด้วยอะไร
<laughs> สองร้อยคือเก่า
กลับไปแล้วได้อะไรต้องบอก
บ่กลับสิไปเบิ่งบ้านนั่นล่ะ ไปเล็งสร้าง
เออ
ไปแล้วบ่ได้นอนอีกที
อืม
เบอร์เท่าเหรียญใส่เหรอ
มื้ออื่นเราเล่น
ใช่พุ่มติ
ชัยภูมิ แม่น
ไม่ต้องไปใจกัน
ทางผ่านบ่วะ จังแว่เบิ่งก็ได้
ผ่านอยู่ล่ะ แต่ที่ผ่านน่ะ
ครับเตง
ถ้าเจตนาผ่านน่ะผ่านอยู่
เจตนาผ่าน
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว เว้าติล่ะ
ไปด้วย เอาอันนี้เด้อ
<laughs> อยู่ไส บ้านนาใหญ่สุวรรณภูมิ
ไปเลย ไอ้เฟิร์สวัน
<chuckles>
ไป
ไป
ไงเด้อ
<chuckles> หน้าก็บ่ล้าง <chuckles>
โอ้ยเอาเวลาได้ล่าง
ติ
จากคนนอน
ฝากสุกรอีกแล้ว มาสูนแท้ อ่า ชีวิตติดเซเว่น
บ่ได้ยินเสียงนี่เราก็สิอ่อนใจ
<chuckles> ชีวิตติดเซเว่น เดี๋ยว เห็นมันแล้ว มันพากันขี่สวนไปหยังเกาะวะ
เอาเข้าไปทางลัดไหม
ทางลัดเร็วกว่าบ่บัดนี้
เดี๋ยว
โอ้ย นำก้นกูคือเก่า <laughs>
เขากระเสียงนี่ล่ะ
โอ๊ย
ไปว่าอยู่ไทยบ้านก็เจ้าก็ไป <laughs> ก่อนก็ไป
<laughs>
ไปไปเดียว
ห่ามึงเอ๊ย เขาพากันออกมาพี้เบิด
เอา
ข่อยบ่ฮู้หยังเลยข่อยนอน
<clears throat>
อีหลี
โอ๊ย เออ อีหลีกูเชื่อมึงอยู่
นอนหลังไหนอยู่นั่นเลย
เออ กูเชื่อมึงอยู่
ไปก็ว่าอยู่หมู่ก็ไปทางพุทธพอพากันไปส่วนส่วนแต่พอไปแล้ว
อืม แม่ลุงว่า อั่น บ่แม่นมันนั่นลืมของติพะนะ มันกลับคืนไปเอาของว่าซั้น จักแม่นไปเอาของเนาะ
มันลัดไปทางหมู่บ้านแล้วกัน มันพาข่อยเขาไปซื้อแสงมาสอดทางใหญ่เสยไหม
ติ
ข่อยตกใจเอาสู
<laughs> <chuckles>
จังได้เห็นก้นรถผู้เจ้าน้องต้นทวน
เออ
เห็นรถเห็นรถไปยมด
ของเขามานำทางใหญ่เลยเนาะ
เห็นรถไปยมดแล้วก็รถแม่รถ มาไล่ๆกันก็เลยเออเอา
เออ
จังหน่อยก็ได้ออกมาสรุป
กลับคืนมาคือเก่า <laughs> ห่ามึงเอ๊ย
มาทางนี้เด้อวันนี้
อิ
นี่ จีพีเอสพาไปเนาะไปแล้วมัน
ป้าตะเสียบตะวันหอด
ใช่เอามาไหม
ใช่
เอามาอะไร
จักสิกินอิหยังดอกสู
กินออกแล้วเอาไปกินกันเยอะแล้ว ปาที่วนไปบ่ได้ลืม ไปซื่อๆบ่
พาไปทั้งคน
จีมัน สิริมันพาไปพะนะ
โอ้ย จีพีเอสพาไป
เออ
นี่คนแก่กำลังวิ่งมา คนแก่กำลังมา
เออ ไสล่ะ
มาม่า
แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่
ไม่อย่างนั้นใจ
เออ แม่นบ่แม่นบ่
คนรวย
อุ้ยสุยาสะผมไหวเนี่ยที
เออวะ
โอ๊ย เลาเติมน้ำมันแหม
อันนี้กินแล้ว
เสื่อนยังไง
<laughs> เบิ่งรถกับคนโบกรถแหน่
บ่ตรงบ่ตรง บ่ตรงบ่ตรง
<laughs>
ยับออกมาอีก
มาแม้ มาดาราน่ะ
บ่ตรงปกติเราจอดรถตรงเนี่ย
เออ
จอดบ่ตรงไปออกไปพ่อบ่ตรง
สิล้อ
มันบ่ตรง
เลาด่ามึง
ดาราใหญ่เขาจะลง
โอ้ ดาราใหญ่เขาสิลงต้องจ่งช่องไว้ให้ดาราใหญ่แม่นบ่
ลงรถได้วะ บ่
สวัสดีครับพี่น้อง
ดาราลงรถบ่ได้
เออ
เชิญมารับกับช่องเชิญเพลิน OFFiCIAL ตอนนี้ดาราเรามาถึง
ไปเถอะแหมดาราลงรถบ่ได้ เปิดประตูเองบ่ได้
เชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้โหเขาเลยตีสามพันเดิมคืนนี่
อุ้ย ระวังลุยลุยลุย
แม่นอยู่ดอก
ตามรถเขาเด้อผากมึง
<laughs> เอ้า คือด่าดารา
อุ้ยตัดผมใหม่ด้วยนะ
มี
ตัดผมใหม่
โอ๊ยอ้าย
วันพา
เลย
ก็หล่อ
ยังใช่
ติปสามพันเด้
เนาะหล่อหม้องใด
อโอ้
บอก
โอ๊ย
ย
รู้งานว่ะเอ
รู้งาน
<laughs>
พันนี้น่ะพอเลี้ยงอยู่
อ
เออ
พอเลี้ยงไปอยู่พันนี่
พันใดบอกพันใด
เออ
พันหน้าญ้อนี่บ่
นี่
<laughs>
หน้าเขาเหมือนฝรั่งมากเลยนะ
ติ
เหมือนพันอ่า
พันปัก
พันปัก
บาย
ดารามาแล้วคร
ไปบอกกับัเขาเนาะ
บโอ
<chuckles>
้
เอ้ามันคืออีหลี
ดาราเรา
ตั้งแต่หมาอั่นอ้ายเอกก็ยังแนมเบิ่งเนาะ มันแม่น มันแม่นหมู่กูบ่วะจั่งซี้แหม
มึงเป็นอย่างอีกเบียร์ ไม่ใช่ติดกระชอกกระแสแล้วมึงนอกตีต่ำจักบาทใช่เลย
แน่ <chuckles> นั่นว่าแล้วตั่ว <chuckles>
เอามึงเป็นนะมึงน่ะล่ะบ่เทิงเขาฮะ
โอ๊ย
นี่ก่อน
เออในจีบอกซุ
เบลล่า
อ๋อตกใจเบิด
มามือนี่ละ
ที่
ติ
เออ
โอ้ก็เลยได้ขับเอง
แล้วล่าพี่น้องเรามาจากเมืองนอกเด้
อ๋อ
แม่แน่นอนนี่
เออ เอามาลุง
เต้าหู้นี่ไหม
เออ
อุ้ย
ต้องหูกับหยัง
เออ พู้นดาราใหญ่อีกผู้หนึ่ง
คุณครูเราเปลี่ยน
น้อง
คุณครู เอ้า ๆ
น้องเอมี่บ่ครับ
โอ๊ย
น้องเอมี่
เอาเพิ่นคือเปลี่ยนไปหลายแต่
อุ้ย
<chuckles>
เท่าบ่
ไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอก
เมื่อน่ะสี่โพงกระลอก
<chuckles>
ผมไม่ได้บอก
กูว่ามึงสิเว้า
พ่อบอกเอง
<chuckles>
ต้องสิกินยังวะ
พ่อจะพาข่อยใส่เอฟเฟกต์เนี่ยคน
โอ๊ย ใส่เอฟเฟกต์อิหยังอีก
โอ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอาบอยู่ดอกของมึงเหรออีผี
<laughs>
อุ้ยดีเขาจะของแท้
<chuckles> เออ ๆๆ
ต้องมีเอฟเฟกต์เลย
เออ
ถึงใส่ก็มีประโยชน์เขาสวยอยู่แล้ว
โอ้ย มันจะจีบาจังไดเนาะ
คุณครู
น้องเอมี่ไปกินอะไรมาน้องเอมี่เขาก็สิกินมาใหม่ให้กันแล้วเฮา
อันนี้เอมี่ในเวอร์ชันไหน
เออจักสิกินอิหยังดอก ข้อยก็ได้ข้าวต้มล่ะ คิดว่า
เดี๋ยวมาเอ็มเนียนพอ
เอาติ
แจ็คโลเลยกว่าโคโลชิว
เออ
เนาะ
ๆเขาเรียนอยู่ในสายวัดที่โรงเรียนที่อย่าง
ว่าผมตีไปวัดซะก่อนน่าจะเป็นงานวัด
บอก
แต่อันนี้ปักไปพู้นแหล้ว รพสต.
เอาละ
เลย
ไกลๆละ
ไปตรวจภายในทีหา
เออเออ มันหาหม้องปักบ่ได้เนาะ
เนี่ยเนี่ยตรวจภายในเขายัดเขาจังได
เขากันทางขายางก็เป็นยัง
บ่หูกันแล้ว
เขาก็จบ
ฉีดขา
เออนั่น
เลยบ่
พอแล้วเขาก็มีปากเป็ดมันเล็กใหญ่ทอแขนนี่
บ้า
เออเขาก็งาออก
ล่ะ เลือกเขาเลยงะออก
เหม็นบ่บัดนี้เหม็นบ่
โอ๊ยเวลาเขาจะไป้ดมหน่อยพอ
โอ แต่ดีจอครับคุณ
เออ
กูบ่เป็นแมวกูหมอเหม็น
โอ้โฮ <chuckles> โอ๊ย ก่อนหน้านี้เขาก็เอาผ้าปิดจมูกอยู่ดอกพ่อเอ๊ย เขาก็บ่ได้ว่าสิเอาดังไปตู้ดอกฮึ
ไป เดี๋ยว
ก็ไปตรวจเราก็สิทำความสะอาดอยู่ตัวเจ้าก็เว้า
เขาอยู่จากที่หรอกพอเขาไม่ได้ดังไปดมดิ
ลังคนนั่นกำลังไปเห็นมันมาใหม่ๆนะไปตรวจเลยแหม
เออ
โอ้ย
อยากท่านรู้ เป็นเมือก
โอ๊ย
บอกไปเนาะ
แต่ชีวิตจะเท่าละคิด
เพราะ
กูเศร้า
ข้อย
ว่า
เป็นหมอ
ว่าเจ้าเข้าเซเว่นไปหากิน น หาแนวมากินไป
กูเศร้าเป็นหมอดอกกูกูเหม็น
<chuckles> สูนเนาะ
เขาไม่ยันหนาไหมโอ้
<chuckles>
ยนี่บริเวณเป็นคนกับล่างที่อยู่ดอก
ว้าว
ผู้ลางคนล้างก็เหม็นได้มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำกรรมพันธุ์ก็มี นี่ถามหมอใหญ่นี่
โอ้ย ไป
ลางคนตีบ่ออกบ่ได้เซิงจักเทื่อแหมมันหินปูนมัน
โอ๊
โอ้
ย
ยนี่เล่นพอมันเป็นเกี่ยว
โอ้
นี่จะมันเป็นเกี่ยวก็ถึงนี่สั่งดิ
เอิง สมพอเลาบ่มักแม่ยิงนั่นล่ะ
เอาบ่มักเด้อบ่แม่นบักอ้วนเนาะ
เอ้า
เออ
อาจารย์แล้วก็สิเปลี่ยนแล้ว
เป็นหยัง
เบิ่งหน้าแล้วแหลหมดแล้วหน้าแล้วเหม็น
ฮะ <laughs>
โอ้
เหม็น
เขาตากแดดก็ไม่ได้ไม่
นายเนาะ
เขาซักเสียงแล้ว
เหม็น
ตากแดดยามใดกูถามมึงแหน่
ตากแดด
โอ๊ยเออ
ตากแดดอยู่บ้าน
โอ้ยได้ปัญหา
โอ้เนาะ
<coughs>
ไปหาแนว
คนเฮาเนาะ
ไปว่าเรามากับบัดนี้ไปว่า
เคยจกดมจกดมบ่เคยได้เนาะก็สิ
เขาสิจกดมเฮ็ดหยังล่ะ
เอ้ย
เหม็น
เพราะว่าผมอันนี้ผมถามที่
เออ
ระหว่างดากกับอันนี้อันใดเหม็นกว่ากันเนาะ
<chuckles>
ฮะ
ดากกับอันนี้
สูสีกันว่ะ
ว่าเอาแบบผมๆเลยแบบอำลำ
เอาตัวตัวว่าอะไรเหม็นเอา
โอ้ย เลยสาหร่าย
เดี๋ยวอันผู้มันถามแหม
กูกูเคยมาทั้ง
โอ๊ย ไร้สาระอีหลี
บัก บอยอันเดียวก็อันเดียวนี่
เบิ่ง <chuckles> เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้
เออ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
กูสิได้กินอย่างเนี้ยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกูไปเติมพลังก่อน